สวัสดีครับพบกับรายการ Rocker Cat Gaming นะครับอยู่ผมนะครับ LeoEagle นะครับ วันนี้จะมาเล่นในเกม HON นะครับผม ตอนนี้นะครับผมแน่นะครับ ทำลายป้อมหนึ่งป้อมนะครับ11 นาทีผ่านไปครับตอนนี้เพื่อนผมนะครับ รีบแล้ว เขารีบเอ็นไปไหนก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมบอกเพื่อนก่อน พี่ครับ ผม คลิป อยู่ ครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Hero of Never นะครับหรือว่า HON นะครับผม วันนี้นะครับเพื่อนผมครับอาสาเป็นไก่นะครับให้เราปั๊มฟรีต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผม ที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับ ตอนนี้เขาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีคนหนึ่งนะครับออกแต่คนหนึ่งไม่ออก แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งให้เขาให้มันแน่ก่อน เคลียร์คลิปเราก่อน แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมเล่นไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับ ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม เรามาดักกินไก่นะครับผม เมื่อกี้มาตีผมนะครับผม มาตีทำไมวะ ขออิมมอร์ทัลเลย ครับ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  โหเล่นสองตัวด้วย สองตัวแล้วครับ เอ๊ะ ครับไม่มีอะไรมากนะผม เราจะ รอไก่อันตีเหรออันตีเหรอโอ้โหลาดไม่ทันนะโมนควีนแม่งคือจริงๆ แคนผมนับไม่โหดครับแต่ก็ เก่งเหมือนกัน พี่ครับไปตีคองกันเถอะครับ ตีคองกันแล้วรีบเอ็นเลยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับไหวนะครับไหว ตอนนี้นะครับเราจะไปตีคองนะครับผมเอาตัวเล็กก่อนนะครับผม ตายก็ตายวะ พอนะครับพอนะครับ ครับตอนนี้ครับต้องรีบเอ็นแล้วนะครับผม เพราะว่าไอ้คนตัวหนึ่งครับออกไปแล้วนะครับ เราจะฝาก นั่นนะครับผมอิ่มนะครับกินไก่จนอิ่มแล้วค่ะกินติดตัวผมก็อิ่มแล้วนะครับผม ผมจะตีครับตอนนี้ผมตีกากมากตีเบามากครับ ให้โมนควีนช่วยนะครับผม ตอนนี้จะตันมัวแล้วนะครับผม ตันมัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะระเบิดตัวเองนะครับ พังนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เรียบร้อยนะครับเอ็นแล้วนะครับผม ครับผมกานะประวัติโอ้ความกลัวอะไรเนี่ย ถือว่าก็ใช้ได้นะครับผม